โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกลับมาเจอคลิปโปเกมอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มันมีอีเวนต์ ตัว อ่าเนี่ยที่ที่ขึ้นโชว์อยู่นะครับ ก็คือมีบิลิลิดามะที่เป็นร่างปกติ แล้วก็ร่างฮิซุยนะครับ แล้วก็ตัวตัวเห็ด เห็ดนี่ชื่ออะไรล่ะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวอีเวนต์เห็ดนะครับ ชื่อว่าทามาเกะทาเคะ ทามาเกะทาเคะที่เป็นร่างแรกของ โมโลบันเรรุนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาหา shiny พวกนี้กันนะครับ เพราะว่าเป็นม็อบ แล้วก็ rate shiny มันจะเป็น ศูนย์จุดห้า ซึ่ง ซึ่งเป็น rate shiny ที่มากกว่าปกติเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ซันวิชที่เพิ่มโอกาสเจอ shiny นะครับ แต่เราจะใช้ซันวิช เพิ่มโอกาสเจอตัวใหญ่กับตัวเล็กแทนนะครับ อ่ะ ก่อนอื่น ต้อง อ่า ไปที่ Poke Portal นะครับ แล้วก็ต่อเน็ตก่อนนะครับ อ่า ต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วก็ไปที่ Mystery Gift นะครับ แล้วก็เช็ค Poke Portal New ให้เก็บอัปเดตนะครับ โอเค ทีนี้ก็เปิดแผนที่ครับ เป้าหมายแรกของเราก็คือ บิลิลิดามะฮิซุยฟอร์ม บิลิลิดามะเจอแล้ว แต่ มันจะเป็นฟอร์มฮิซุยไหม แล้วมันจะ ถ้ามันเป็นฟอร์มฮิซุยมันจะโชว์บน minimap อย่างนี้ไหม อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ บินไปเลย ไปเลยโคไลดอน ไหนดูสิ นี่มันเป็นฟอร์มธรรมดา แล้วเราจะเจอฮิซุยฟอร์มได้ยังไง โอเค ฟอร์มธรรมดาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจับฟอร์มธรรมดาก่อนก็ได้ ขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งเลยครับ อ่า auto battle ให้ครบ หกสิบ ตัวก่อน ก็คือต้องตี หกสิบ ตัวแรกให้มันหายไปก่อน เพราะว่าเซตหลังที่มันโผล่มาจะมีโอกาสเจอ shiny มากมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ประมาณ ห้า ตัวนะ ตีให้ครบ หกสิบ นะครับ โอเค น่าจะครบ หกสิบ แล้วนะครับ ประมาณประมาณเราก็ได้ ไม่ต้องเป๊ะ ทีนี้เราจะทำแซนด์วิชกันนะครับ ก่อนจะทำแซนด์วิช save ก่อนครับ อ่า เพราะว่าถ้าเจอ shiny แล้วพลาดหรือไม่เจอ shiny เลยในแซนด์วิชที่เราทำเราจะได้ ย้อนกลับมาตรงนี้ได้ครับ จะได้ไม่เปลืองวัตถุดิบ ทีนี้เราก็ต้องเตรียมโปเกมอนที่เราจะใช้จับนะครับ โปเกมอนที่ผมจะเตรียมนะครับ ก็คือนี่โดโดเบิลนะครับ ที่มีท่า False Swipe มี Soak Spore Gastro Exit นะครับ แล้วเราก็ save นะครับ ต่อไปเราก็ต้องทำแซนด์วิช ทำแซนด์วิชกัน ปิกนิกนะครับ แซนด์วิชเดี๋ยวเราจะทำแซนด์วิชหาตัวใหญ่ก่อนนะครับ สูตรตัวใหญ่บิลิลิดามะเป็นไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้น Yellow Bell Pepper กด X นะครับ เพื่อที่จะเลือกวัตถุดิบเอง คลิกหยวกสีเหลืองนะครับหนึ่งแล้วก็ใช้กด next นะครับกดบวก next แล้วก็ลงมาล่างสุดใช้ spicy สองอันนะครับ แล้วก็ next ได้เลย แล้วก็ เนี่ยแค่นี้ครับ สูตรตัวใหญ่ง่ายมาก โอเค เรียบร้อย เนี่ยเปลืองมากเลยนะ ใช้ herb สีแดง ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับ อ่ะทีนี้ก็เก็บนะครับ เก็บ เก็บปิกนิก แล้วก็นั่นไง แป๊บเดียวเจอ shiny แล้ว โอ้โห คือ อะไรกันเนี่ย ไวเกินนะครับ ไปเกินไปนะครับแบบนี้ อ่า save ไปก่อนนะครับ ก่อนเจอ ก่อนที่จะเข้าไปสู้ครับ มันน่าจะต้องใช้ท่าระเบิดตัวเองง่ายๆแน่นอน เพราะฉะนั้นเอาสปอร์ไปก่อนนะครับ อย่าให้มันได้ตื่น เมื่อกี้ตอนเล็งมีสัญลักษณ์จัมโบ้ไหม โอ้โหดูท่าหลับตาทรมานมากเลย ตอนนอนหลับตา พอสไวไปครับ พอสวิปไปสไว เออไปแล้วสิบเก้าเองแป๊บเดียว ตีทีเดียว อ้าวตื่น อย่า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 ระเบิดตัวเองนะ โอเค โอเค โอ้รอดรอดรอด ใจเย็นนะลิลิดามะ ลิลิดามะ หลับไปซะ ปอ เดี๋ยวจะขอจับสักสองตัวนะ ล่างหนึ่งล่างสอง shiny ทั้งคู่ อ่า ไปเลย Beast Ball ติดไหม Beast Ball ไม่ติด เฮ้ย ติดคริเลย โอ้โห ดวงดีจริงๆ อันนี้นี่คือดวงดีมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาทำตามนี่อาจจะไม่เจอเร็วอย่างนี้นะครับ โอเค แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บในบล็อกก่อน อี วี จะได้ไม่มั่วนะครับ save ครับ อย่างไวนะ save อย่างไวนะครับ เนี่ยดวงดีจริงๆ เราก็หาต่อนะครับ สีมันแปลก สีมันเป็นสีน้ำเงินมันดูง่ายมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นมาบนๆนะครับ เพราะว่า มันจะเกิดข้างล่างเยอะ แล้วก็อยู่บนๆนี่ดูดูง่ายนะครับ เราสามารถกดอนาล็อกขวาเข้าไปปุ๊บ เปลี่ยนมุมมองให้เป็นมุมมองแบบกว้างสุดได้นะครับ นี้ แล้วก็แซนด์วิชต่อครับ ตั้งปิกนิกไม่ใช่แซนด์วิช ตั้งปิกนิกต่อ แล้วก็เก็บปิกนิกเพื่อให้มอนมันรีนะครับ ให้มัน respawn ใหม่ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ shiny แล้วก็เก็บ อ่า แล้วก็ รอมันเกิดนะครับ เดินสักนิดนึง อ่า มันจะค่อยๆเกิดโผล่มานะครับ ถ้าเป็น shiny ก็จะเห็นเลย แล้วก็วิ่งไปจับได้เลยนะครับ เจอแล้วครับ มาแล้วเห็นไหมเห็นเห็นง่ายมากเลยสีน้ำเงิน save ก่อนเลยครับ ทีนี้ก็ นี่มีสัญลักษณ์จัมโบ้ด้วย แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวใหญ่นะครับ นี่ เจออีกแล้ว shiny Moon Ball แล้วกัน เฮ้ยมี Safari Ball มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เอา Moon Ball ไปก่อน ลูกเดียวอยู่นะครับ ติดคลิ อ่าเหมือนเดิมนะครับ save ย้ายไปเก็บก่อนนะ นิสัย ไอ วี อะไรช่างมันนะครับ ปั้นใหม่ได้หมดครับ เจออีกแล้วครับ อย่างไวครับ save ก่อนเลยครับ เอาบอลอะไรดี บอลใหม่ดีกว่า Safari Ball เออลูกเดียวอยู่ครับ เจออีกแล้ว เจอเจอง่ายอะไรขนาดนี้ สนุกจริงๆ วีบอลบ้าง โอเคครับ มาอีกแล้วนะครับ save ก่อนนะครับ อ้าวสองตัวเลย โอ้โห อย่างเทพ สองตัวอีกแล้วนะครับ อ๋อ แต่ไม่มีสัญลักษณ์จัมโบ้แล้ว แซนด์วิชน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าเลเวลบอลนะครับ เอาให้ครบนะครับ ตัวนี้มี mark แต่แซนด์วิชน่าจะหมดแล้ว เพราะว่าไม่มี mark ถ้าโยนบอลเลยจะเป็นอะไรไหม <laughs> ติดเลยครับ โอเค โลบอลก็มาครับ อ่าเมื่อกี้ผลประกอบการได้ทั้งหมดแปดตัวนะครับ โอ้โห จุกจุก ไป เดี๋ยวไปจับเห็ดทามาเกะทาเคะก่อน auto battle หกสิบตัวก่อนหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ น่าจะครบหกสิบตัวแล้ว แซนด์วิชตัวใหญ่ ตัวนี้ธาตุพืชกับพิษ หญ้ากับพิษ เอาเป็นหญ้าแล้วกัน อ่า นี่ กะหล่ำปีผักกาด ผักกาดไม่ใช่กะหล่ำปี แล้วก็กด next แล้วก็ spicy สองเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดกดผิด แซนด์วิชผักกาดครับ แล้วก็ใส่ spicy เข้าไป อร่อยไหมเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ตามหาครับ เหมือนเดิมนะครับ มาเกทาเคะ เอ๊ตัวนี้ shiny สีอะไรวะ สีฟ้านี่แหละ สีน้ำเงินเหมือนกัน ไม่ใช่ ว่ามันตัวจิ๋วมองยากมาก ต้องวิ่งหานะตรงนี้มันไม่ใช่เนิน เอ๊ะ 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 ใช่จริงด้วย เจอแล้วครับ โอ้แต่ไม่ได้ save นะ ไอตัวนี้ต้องโซกก่อนนะครับ เป็นหญ้าเราสปอร์ไม่ได้ โซก เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำซะ Solar Beam ไม่ต้องยิงนะหลับไปนะ ไม่ต้องยิง โอ้เร็วสี่สิบเจ็ดโอ้แถวนี้เลเวลสูงนะครับเนี่ย ทำเลที่ม็อบอยู่นี่ส่งผลต่อเลเวล ยิ่งเลเวลสูงก็ยิ่งจับยากนะครับ ถ้าให้ดีก็ไปโซนที่มันเลเวลน้อยๆ จะได้จับง่ายๆอันนี้วิ่งมาโซนบนนะก็เลยเลเวลสูง เอาสวิปน่าจะไม่ตายในน่าจะไม่เหลือหนึ่งในทีเดียว ก็ยังเหลือหนึ่งอยู่ โอเค ยังเลเวลห่างอยู่ ดูโดเบิลเราตีแรงนะครับ ลง Attack มาเต็ม อ่า บอลอะไรดี อ่า Beast Ball Beast Ball ก่อนเลย นี่ไงลูกเดียวติด หกวิสุดท้ายไม่ทัน <laughs> เออ ไม่เป็นไร ถ้าเจอ shiny หลังจากนี้ก็จะไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าแซนด์วิชหมดหมดเวลาไปแล้ว หาบิลิลิดามะ ถ้าไม่เจอน่าจะต้องรีเวลานะครับ มา เดี๋ยวลองรีวันดูนะครับ ไม่ใช่ เข้าผิดอีก เออ System Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ System Date and Time Synchronize Off แล้วก็เอ่อเพิ่มเวลาเป็นชั่วโมงก่อน อ่า Mass Outbreak เปลี่ยนนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็เปลี่ยนได้ ทีนี้แล้วก็หาครับ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้ว ไปที่แล้วกันจะได้ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์รักษา เจอแล้ว นี่ไงฮิซุยฟอร์ม โอ้โห สีสดใสมาก เหมือนเดิมนะครับ หกสิบ ตัวนะครับ Auto Battle อ่ะ น่าจะครบแล้วมั้งครับ โอเค นี้ save ก่อนนะครับ กันวิทย์เอาธาตุอะไรดีพริกหยวกสีเหลืองนะ ก็ next แล้วก็ next อย่างรวดเร็วใช้ส่วนผสมน้อยมาก เรียบร้อยทีนี้ก็มามันกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ หาบิลิดามะ shiny เจอลิงงูมะ shiny นะครับ บีสบอนติดไหม ลูกเดียวอยู่ <laughs> เจ้าหมีน้อยโกด จะเอาบิลิดามะฮิซุยฟอร์มได้ลิงงูมะมาแทนนะครับ เจอแล้วครับในที่สุดก็เจอแล้วครับ หัวดำมาเลยครับ ติดมากันด้วย อย่าเพิ่งระเบิดนะ โอ้โหบิลิดามะฮิซุยฟอร์ม บอกกันเลยครับ เฮ้ยมันใช้สปอร์ไม่ได้มันเป็นพืชต้องโซก่อน oh no โอ้ใจเย็นใจเย็นนะอย่าพึ่งระเบิดตัวเองนะ กว่าจะเจอ เรียบร้อยลูก อันคอมมอน ดวงหมดนะครับ ได้บิลิลิดามะฮิซุยฟอร์มแค่ตัวเดียวเอง เรียบร้อยแล้วครับได้ตัวเดียวนะครับรอบนี้ โอเคครับก็นี่ดูผลประกอบการ ก็ได้ ทามาเกะทาเคะได้มาสามตัวนะครับแล้วก็ได้ลิงงูมะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวคลิปนะครับ เอิญเจอดีนี่ ฮิซุยฟอร์มได้มาตัวเดียว ส่วนฟอร์มธรรมดาแปดตัวนะครับ โอเคครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ